สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
Test test เสียงไมค์พร้อมนะไมค์พร้อมกล้องพร้อม นะเออทุกอย่างพร้อม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับเออนะอันเป็นสีสีเดชมงคล นะประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีฉลู ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะถ้าใครต้องการที่จะดูฤกษ์ดูยามนะให้ตรงกับดวงชะตาเนี่ยก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับในการคำนวณดูฤกษ์เนี่ยคุณก็ต้องดูว่าเอ๊ะถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไรที่มันสำคัญสำคัญ นะที่มันเป็นหลักเป็นฐานมั่นคงเนี่ยคุณก็ต้องดูฤกษ์ที่ดีที่สุด นะครับนะเออแต่ถ้าถ้าใครจะไปใช้ฤกษ์สะดวกเนี่ยก็สุดแท้แต่นะสำหรับแบบว่าทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆ นะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะครับก็ใช้ฤกษ์สะดวกไปได้ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ นะครับดวงชะตาในวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญ นะก็เป็นวันพระด้วยนะตามปฏิทินบ้าน นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับวันพระ นะอาจารย์ก็จะขึ้นเฉพาะแค่วันพระให้เฉยๆ นะว่าวันนี้วันพระนะ <laughs> นะเออวันพระหรือวันธรรมสวนะเนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่า วันอุโบสถ นะซึ่งจะมีเกณฑ์การประชุมของสาธุชนทั้งหลายนะพุทธศาสนิกชนในการปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา นะครับเออประจำสัปดาห์นะนะเรื่องวันธรรมสวนะเป็นวันที่ถือศีลฟังธรรม นะครับปฏิบัติธรรมต่างๆเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระก็ถือว่าเป็นมงคลหรือคุณจะเสริมดวงชะตาต่างๆนะครับถวายเครื่องบูชาสักการะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในการเสริมดวงนะครับในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับ นะครับเดี๋ยวเคล็ดลับในการเสริมดวงโชคลาภความสำเร็จ นะครับเดี๋ยวก็จะมีเคล็ดลับในเรื่องของการจัดหิ้งพระ แล้วก็จะมีเคล็ดลับในเรื่องของการบูชาในวันพระด้วย นะเพราะฉะนั้นรอติดตามรับชมรับฟัง นะเอ่อช่องของอาจารย์ได้เลยนะครับนะทุกคลิปเดี๋ยวก็จะมีบอกไปให้ฉะนั้นในวันพระในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าให้คุณเนี่ยนะครับเตรียมเครื่องบูชาสักการะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยเขาเรียกว่ามัทธุปลาย่าง นะหรือถ้าไม่อย่างนั้น นะครับคือเวลาที่อาจารย์จะพูดอะไรกับคนที่จะถวายของต่างๆเนี่ยนะก็จะดูถึงคนที่มีปัจจัยน้อยเป็นพิเศษ นะหรือถ้าคุณจะเอาไปทำตามก็ได้ นะครับอย่างน้อยๆข้าวไข่ต้มแต่ ข้าวถ้วยหนึ่ง ไข่ต้มลูกหนึ่ง ต้ม นะครับเพราะฉะนั้นข้าวต้องเป็นข้าวหน้าหม้อนะ เวลาตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับคือคุณตักข้าวต้องข้าวหน้าหม้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางต้องกินก่อนคุณอย่าเพิ่งกินเด็ดขาด นะไม่ใช่ว่าโอ้ยคุณตื่นเช้ามาหิวให้กินกินก่อนเลย นะแล้วตักแบ่งกินอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ เออคุณจะต้องข้าวหน้าหม้อถือมันจะแรงเป็นพิเศษเลยจะประสบความสำเร็จคุณต้องทนทนหิวหน่อยนะคุณก็ตักเตรียมอาหารอะไรให้พร้อมแล้วคุณก็ถวายไปก่อน นะพอคุณจุดธูปถวายเสร็จปุ๊บอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเออคุณก็ค่อยมากินทีหลังได้นะทนหิวหน่อยไม่กี่นาที นะหรือถ้าเกิดบางคนอ่ะคุณอาจจะรอให้ธูปหมด แล้วค่อยกินก็ได้นี่ก็สุดแท้แต่นะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับแล้วคุณขอพรนะ เวลาคุณถวายของเนี่ยถวายจุดธูปถวายถ้าเจ้าที่ นะครับก็ห้าดอก ถ้าหิ้งพระก็สามดอกก็พอ นะครับมหายันของอาจารย์แต่ละยันเนี่ยสามดอกก็พอแล้ว นะครับอาจารย์กำหนดไว้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งคุณต้องรักษาศีลห้า นะครับเออเป็นในด้านของทางพุทธคุณ คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะยันของอาจารย์เนี่ยสามดอกก็พอ เออสามดอกพอนะครับถ้าจุดมากไปเปลืองเปลืองธูปนะนี่คือความหมายนะครับโอเคนะอันนี้ในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีในวันนี้นะครับคุณถวายเสร็จคุณขอพรเลย คุณอยากได้เงินขอเงินของานได้ นะโชคลาภได้ถ้าคุณจะขายที่ขายทางขอเลยคุณจะสมหวังในเจ็ดวันหรือคุณจะได้รับข่าวข่าวในเจ็ดวันด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ สำเร็จแน่นอนนะถ้าคุณทำตามนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมหนึ่งค่ำความฝันในแรมหนึ่งค่ำเนี่ยนะครับความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะในดวงชะตาเนี่ยนะขอขอให้คุณโชคดีแล้วกัน นะ มาพูดถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นสวัสดีมากซาหัวใหม่วันพฤหัสบดีเทวดารักษา นะถ้าใครดวงตก ผู้ใหญ่ไม่รัก ถูกทำของใส่ก็ให้สระหัวในวันพฤหัสบดีนะครับ ตัดผมด้วยนะทั้งสองอย่าง ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีก็ถือว่า จะมีโชคลาภนะครับ โอเคนะอันนี้มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ เซียมซีประจำวันนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับใครซึ่งเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ล่วงหน้าแล้วกัน <laughs> นะ อันนี้ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในใจสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุในวันนี้เป็นวันพระ คุณคิดสิ่งใดขอให้สมหวัง นะครับใครรองานขอให้ได้งานใครรอเงินขอให้ได้เงิน นะครับใครจะขายที่ขายทางขายทรัพย์สินขายสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆขอให้เงินขอให้ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเป็นล้านล้านณบัดนี้เถิดพุทธสังมินาชาดิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตระเมสาธุ เป็น สมหวังแล้วนะครับนะเออจางก็รอค่าในหน้านะบาทบาทบาทละห้าสิบตังค์ยี่ห้าตังค์ แหมไม่ต้องอะไรมากมายหรอก นะ ได้ใบที่ยี่สิบแปดนะโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับเออคุณจะรับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ นะเพราะในดวงชะตาโอ้ย หัวโขกใหม่ นะแม้ในดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าคุณจะเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมานะชาลิตินะครับเออสิ่งที่คาดหวังก็จะสมหวังทุกประการ นะเพราะคุณทำตามที่อาจารย์บอก ในเรื่องของความรักนะครับความรักของคุณเนี่ยถือว่าคุณให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะนำพามาซึ่งความสุขนะ มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะราบรื่น จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะการสมัครงานถ้าคุณกำลังหางานทำอยู่จะได้งานทำ นะครับในเรื่องของคะแนนสอบของคุณเนี่ยก็ถือว่า จะได้คะแนนที่ดีนะครับถ้าคุณสอบแข่งขันได้คะแนนที่ดีนะ แล้วก็ดวงสุขภาพนะอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ถ้าคุณรักษา นะครับแต่ก็มีโอกาสหายได้เป็นปกติในไม่นานนะนะขอให้ท่านรักษาอย่างต่อเนื่องนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค บริเวณทางหน้าอก แล้วก็ช่องท้อง นะลำไส้แปรปรวนนู่นนี่นั่นนะก็ต้องระวังดูแลตัวเอง นะครับอย่างที่บอกเนี่ยโรคที่ใกล้ตัวก็ไข้หวัดใช่ไหม นะนอนดึกไข้หวัดโอมิครอน <coughs> จะโอยกอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วก็อีกโรคก็คือโรคท้องเสียท้องร่วง <laughs> เป็นบ่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนพอเข้าหน้าร้อนเนี่ยนะ อาหารจะเสียนะระวังให้ดี มีโอกาสเป็นกันทุกคนหลายคนเลย นะอาจารย์เป็นบ่อยท้องเสียเนี่ยโอ้ยโอ้ยอยากกินนู่นกิน <laughs> ดูดวงไปก็กินใช่ไหมเออแบบจบจับก็กอบเก็บ <laughs> เออกินจน ไขมันบิ๊กแบ็คขึ้นไปหมดแล้วนะเดี๋ยวจะพยายามออกกำลังกายนะวันละหนึ่งนาทีเออนะนอนวันละหนึ่งนาทีก็พอ อันนี้ เดี๋ยวต่อมานะมาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ วันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วง <coughs> อ่ะเว้นม่วง <coughs> สีที่ดีประจำวันก็จะมีส้ม นะสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดๆเลยในวันนี้นะครับก็คือ สีแดงแรงฤทธิ์บานเย็นได้ นะสีรองลงมาคือเหลืองได้ขาวได้ นะครับเขียวก็ได้ นะเออเขียวไม่ใช่ตาเขียวคนละอย่างเลยตาเขียวโดนกระทืบ <laughs> อันนี้ แล้วก็ อ่าอัญมณีคือทองคำนะไม่ว่าคุณทองคำได้เพชรได้ทับทิมได้ นะ แล้วก็ ต่อมานะครับมาพูดตามวันเกิด คนที่ไม่ดีคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ไม่ดีนะแหมคือมีคนมาถามว่า สงครามโลกนี่จะเกิดไหม คือมันก็ต้องรอหลังสงกรานต์อ่ะนะ คือประเทศไทยจะมีไหม ต้องบอกเลยว่ามี นะครับ เพราะอะไร โอกาสดีๆอย่างนี้หาได้ที่ไหน <laughs> คุณต้องคิดดูดิสภาวะปกตินะ ใช่ไหม ทุกแหมมันอึมครึมอยู่ยังเป็นละครลิเกลงยังไม่ใหญ่ นะนู่นนี่นั่นไปถูกปะ คือถ้าสภาพ ของดวงชะตาโลกปกติ แล้วอยู่ดีๆประเทศไทยปั๊บอย่างเช่นสมมุติมีปฏิวัติมีรัฐประหารมีทหารนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแกะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวจะโดนลุมด่าถูกปะ แต่นี่มันเกิดเหตุรัสเซีย นู่นนี่นั่นจีนยุโรปทะเลาะกันสงครามยิงกัน พอถ้าไทยผุดพึบขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เออยังไงเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับ นะความเสียหายเก่าๆมันจะกลับมาเพราะฉะนั้นทั้งสิบสองราศีนะครับคุณเนี่ยแหมจะพอพูดในเรื่องพวกนี้นะคอมมันจะดับเพราะเขาไม่พูดนะเดี๋ยวเป็นความลับสวรรค์ยุ่งเลยนะ เออไม่ใครอยากรู้มาหลังไมค์หลังไมค์มาดูดวงชะตากับอาจารย์มาถามที่จะบอกให้ <laughs> ไว้ให้คุณดูทีวีนะเออสองราศีคุณดูทีวีอยู่บ้านก็พอแล้วนะคอยเหมือนดูหนังฮอลลีฮอลลีวูดอะนะเออถ้าเป็นฝรั่งก็ฮอลลีฮอลลีวูดเออฮอลลีวูดใช่ไหมถ้าเป็นของ สมัยโบราณก็ของจีนก็อะไร ชอบาเทอร์หรือเปล่าวะจำมีค่ายหนังดังสมัยก่อน นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมา <coughs> มาพูดถึง นะครับวันเสาร์ไปแล้ววันเสาร์ไม่ดีนะเสาร์ต้องระวังนะ เออเพราะฉะนั้นคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จได้โชคลาภอย่างไม่คาดฝัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมไปซื้อทองคำซื้อทองคำดีที่สุดรีบๆซื้อ ถ้ามันลง นะถ้ามันลงรีบซื้อเลยซื้อซื้อซื้อเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวหลังสงกรานต์มันจะขึ้นพุ่งกระฉูด มีโอกาสถึงสี่ห้าหมื่นน่ะ มีโอกาสนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คุณจะมีความมั่นคงนะมีเงินมีทองที่ดีต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณอาจจะเหนื่อยนะเออคุณก็ทำให้ดีที่สุดละกันคนเกิดวันพุธกลางวันจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีก็จะมีความรู้ความสามารถ นะเออคุณทำสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับ โรคลมทุกชนิดต้องระวังนะครับเออโรคเวรโรคกรรมด้วยนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ โอเควันทิศที่ดีก็จะมีตะวันออกเฉียงเหนือและทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำเดือนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นนะ อันนี้ดวงดาวยังไม่บอกเลย เออ ดาววันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อาจารย์เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วดาวแต่ละดวงนะ เออ เพราะฉะนั้นดวงดาวเขาบอกโอเคโอเค นะ เห็นแก่หมอฤทธิ์นะ ไม่มีปัญหาอะไรในวันนี้นะ ดวงดาวดีหมดทุกดวง <laughs> แต่ที่ แต่ที่ไม่ดีนะ คือมันจะเป็นดวงเฉพาะบุคคลมากกว่า นะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้นิดนิดนึง นะครับ จงทำดีเข้าไว้นะ จงทำดีเข้าไว้ไม่เสียหลาย นะ <coughs> อ่ะ เจียจุ้ยก่อนนะ คอแห้ง คนหล่อไอนะ อันนี้มาชาวลัคนาราศีเมษ <coughs> ราศีเมษคุณงานงานวันนี้ไม่ดีต้องระวังอะนะ <coughs> เออ ต้องทำใจนะ ดวงเมืองก็ต้องทำใจนะ มันเกิดอยู่แล้วนะ ทำใจ ทำใจ ซิมเลี่ยงเลี้ยงนะ เหลาเอี้ยปอห่อ เหลาเอี้ยปอห่อนะ ในเรื่องของ อ่า การเงินวันนี้เหรอ เงินก็โอเคเงินดีนะครับ นะ ให้ระวังความเสียหายในเรื่องของการงานนะ ความรักก็ระวังอารมณ์นิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยตกตกใจหมดเลย ตายแล้ว ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย เออ ใครส่งมานะ อ๋อ มหาเศรษฐีนะ อันนี้นะ ในดวงชะตาเนี่ย นะครับ อิทธิพลการงานชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ ถือว่าดวงชะตาคุณการงานอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารจากทางไกล นะครับ ในเรื่องของเงินเงินทองทองวันนี้ก็ดี ความรักก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ผลไม้ ต่อมาชาวราศีพฤษภไม่ให้ราศีเมถุน นะอยู่ดีท้องอืดเฉยเลย ชาวราศีพฤษภดวงคุณในเรื่องของการงานวันนี้เป็นไง โอ้งานดีครับ ความรักก็มีความสุข นะ <coughs> ส่วนการเงินก็ได้เงินนะครับ มีกระตังนะ ต่างๆ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎดวงคุณในวันนี้เนี่ยนะ หาเงินหาทองเก่งครับ ในดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีความโรเลอยู่บ้าง นะ ในเรื่องของการงานของคุณวันนี้อาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน นะครับ ในด้านของความรักของคุณความรักเก่าๆไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการงานยังเป็นอุปสรรคปัญหาอยู่ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะ อุปสรรคหรือการถูกร้องเรียนต่างๆ ต้องระวังนะ ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยวันนี้การเงินดีพูดคุยเจรจาได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะ ส่วนในเรื่องของ อ่าความรักของคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าคนรักคู่ครองช่วยเหลือการงานได้ในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพุธนะไปอยู่ที่อาริยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ นะคือแล้วชาวราศีกันกับราศีมีนเนี่ยปัญหาคล้ายๆกัน คุณรออย่างเดียวรอให้พฤหัสย้าย นะครับเดี๋ยวอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะใจเย็นๆนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับในดวงชะตาดาวการงานก็เป็นปฐุมเกณฑ์วันนี้งานดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร มีเงินมีทอง นะส่วนการเงินก็ขยันนะถึงจะได้เงินนะในดวงของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก <coughs> ราศีพิจิกดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ วันนี้การงานดีมากประสบผลความสำเร็จ นะส่วนการเงินจ่ายมีรายจ่ายอยู่นะครับเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องระวังนิดหนึ่งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูราศีธนูเนี่ยคุณมีรายจ่ายอยู่แล้วต้องระวังนิดนึง นะครับปัญหาเก่าๆในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะงานดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรให้ระวังอุบัติเหตุ นะ ทำประกันไว้ก่อนเจอจ่ายจบ <laughs> เดี๋ยวว่านี่อุบัติเหตุของคุณ เออมันเป็นมุกอะไรในด้านของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม กุมดวงคุณในวันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะดวงดีในดวงชะตาของคุณ นะครับการงานก็ต้องระวังอยู่บ้างนะเรื่องงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน มีนดวงคุณในวันนี้ มีโชคลาภครับดีมาก นะมีโชคลาภดีในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องคุยกันให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวต่อมาเลยจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้พร้อมพร้อมกันนะว่า ดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เออ <coughs> ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิแล้วเริ่มเจ๊งโง่ซาสีโง่ชีฝอยก็จับพอเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปะ ได้สองดาไอ้สองไม้เท้าเออ สองไม้เท้าในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าในเรื่องของการงานการขนส่งต่างๆดีนะประสบผลความสำเร็จมีผลกำไรที่ดีนะครับ ความรักก็มีโอกาสได้พบรักด้วยนะต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับอัศวินถือถ้วยนะดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับวันนี้คุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆประสบผลความสำเร็จมีคนเชื่อถือ นะมีผลกำไรจากงานนะครับความรักมีเสน่ห์ดีอยู่แล้วนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ปั๊บ ห้าไม้เท้านะดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงานของคุณนิดนึง นะครับการเงินคุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามาในดวงชะตาส่วนในด้านของความรักเนี่ยนะระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกัน นะเออแต่บางคนก็อาจจะเถียงกันจนชินนะนะ <laughs> โอเคครบแล้วนะครับทั้งสิบสองราศีนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับวันพระไปทำตามที่บอกแล้วคุณจะสมหวังในเจ็ดวัน หรือคุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรที่ดีก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ